กระทรวงการคลังเตือนระวังมิจฉาชีพหลอกขอข้อมูลผู้ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท ย้ำ แปด เมษายนนี้จ่ายเงินวันแรก สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าจากกระทรวงการคลังในโครงการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งจะจ่ายเงินล็อตแรกในวันที่ แปด เมษายนนี้มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับนายธนกรเผยว่ากระทรวงการคลังจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทก่อนแรก แปด เมษายนนี้ ชี้ผู้ผ่านการคัดเลือกนั้นจะได้รับแจ้งผ่านทางข้อความ เอส เอ็ม เอส ทางมือถือหรืออีเมลที่ให้ไว้เท่านั้น เตือนประชาชนระวังมิจฉาชีพมาหลอกลวงขอข้อมูลผู้ลงทะเบียนผ่านทางไลน์ครับนายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่า การคัดกรองผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงเท่านั้นครับ การดูคุณสมบัติจะดูจากสิ่งที่ประชาชนผู้ขอรับสิทธิ์กรอกข้อมูลเข้ามาเป็นหลัก เช่น กลุ่มคนขับรถแท็กซี่กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์จะดูจากข้อมูลใบขับขี่สาธารณะที่จะต้องกรอกในระบบ ซึ่ง เอ ไอ จะตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นกับกรมการขนส่งทางบกว่าเป็นจริงหรือไม่ ถ้าอาชีพอิสระก็จะดูช่องทางที่ประกอบอาชีพว่าขายของที่ไหนตลาดอะไรได้ผลกระทบอย่างไรบ้างครับอย่างไรก็ตามสำหรับกลุ่มที่รัฐบาลต้องแสดงความเสียใจเพราะไม่เข้าเงื่อนไขตามมาตรการก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม แต่ภาครัฐก็มีวิธีการเยียวยาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ส่วนในด้านของเกษตรกรนั้น ภาครัฐกำลังจะมีมาตรการเยียวยาเฉพาะให้ นอกจากนี้ยังมีบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบบ้าง แต่ยังพอทำงานหรือประกอบอาชีพได้ เช่น คนขายของออนไลน์ โปรแกรมเมอร์ คนงานก่อสร้าง ซึ่งกลุ่มนี้เป็นผู้ที่ยังมีความยืดหยุ่นในการทำงาน สามารถประกอบอาชีพต่อไปได้ ก็จะทยอยออกมาตรการมาช่วยเหลือตามลำดับต่อไปครับ นายธนกรกล่าวอีกว่าข้อมูลล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์รวม ยี่สิบสี่ ล้านคน มีผู้ขอยกเลิกเกือบ สามแสน คน โดยระบบจะเริ่มแจ้งผลทั้งผู้ผ่านและไม่ผ่านการคัดเลือกในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกจะเริ่มได้รับเงินเยียวยาในวันเดียวกันเลยครับ นั่นคือวันที่ แปด เมษายน หกสาม เลยการจ่ายเงินจะทยอยจ่ายตามลำดับผลการคัดกรอง ไม่มีการกำหนดโควต้าว่าจะจ่ายวันละกี่คน รวมถึงไม่ใช่การจ่ายทั้งล็อตในเดือนเมษายนครับ เพราะว่าระบบยังเปิดรับลงทะเบียนยังไม่ปิดระบบ เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนรับสิทธิ์นี้ยังไม่สิ้นสุดครับ การตรวจสอบคัดกรองแต่ละคนก็ใช้เวลาไม่เท่ากัน ถ้าเกิดผ่านการคัดกรองคุณสมบัติครบตามเกณฑ์ ก็จะรีบจ่ายเงินให้ทันทีครับ ทั้งนี้อยากฝากเตือนผู้ที่สนใจลงทะเบียนว่า ขณะนี้มีมิจฉาชีพหลอกลวงขอข้อมูลผู้ลงทะเบียนผ่านทางไลน์ ขอยืนยันว่ามาตรการนี้ไม่มีการขอข้อมูล หรือสอบถามผู้ลงทะเบียนเพิ่มเติมทางไลน์ เพราะการพิจารณาข้อมูลต่างๆ จะดูจากสิ่งที่ท่านกรอกไว้ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วครับ อยากให้ประชาชนทุกคนมั่นใจว่าท่านจะได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างเต็มที่ สถานการณ์ปัจจุบันอาจจะไม่เป็นปกติทำให้ท่านต้องได้ปรับตัวบ้าง แต่เราจะทำงานต่างๆอย่างเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาที่หลากหลายให้กับพวกท่านทุกกลุ่มทุกคนให้ดีที่สุดครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าจากกระทรวงการคลังที่ออกมาแจ้งเตือนว่าขณะนี้มีมิจฉาชีพหลอกขอข้อมูลผ่านทางไลน์ครับ โดยย้ำเตือนว่าไม่มีการขอข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางไลน์ โดยวันที่ แปด เมษายน หกสาม นี้ ทางกระทรวงการคลังจะแจ้งผลทั้งผู้ผ่านและไม่ผ่าน โดยแจ้งให้ทางข้อความ อี เอ็ม เอส ตามเบอร์มือถือที่ให้ไว้ตอนลงทะเบียน หรืออีเมลที่ให้ไว้ตอนลงทะเบียนเท่านั้นครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันที่ แปด เมษายนนี้ท่านที่ลงทะเบียนไว้รอลุ้นรับเงินโอนเงินเข้าบัญชีและแจ้งผลทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลได้เลยครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ